Slate Film Review EP 5 Wonder Woman 1984 ถ้าจะเว้าถึงหนังเรื่อง Wonder Woman เนาะ Wonder Woman นี่มีจุดกำเนิดมาจากเขาเหลียงซานเนาะถึงว่าพระนางซัมจั๋งนี่เพิ่นฮะ โอ้คนหลายคนหลาย ถ้าจะเว้าถึงฮีโร่หญิงสักคนหนึ่งเนาะทุกคนอาจจะนึกถึงกัปตันมาเวล แต่ค่าย DC ของเราเองก็มี Wonder Woman เนาะที่ว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่หญิงที่ว่าอยู่ในดวงใจของไผหลายๆคน และมาณปัจจุบันปี 2020 ส่งท้ายปีนี้เนาะ ทาง Warner Brothers Pictures ได้ปล่อย Wonder Woman 1984 ออกมาให้ชาวโลกได้เบิ่ง
เรื่องย่อจะเป็นพล็อตเรื่องระหว่างที่ เหตุการณ์ภาคหนึ่งกับเหตุการณ์ภาคสองจะอยู่ห่างกันประมาณ50ปีแต่ว่า
อื
ตัวเหตุการณ์ภาคสองเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับว่า มันมีคนที่ อยากเฮ็ดตามความฝัน
อือฮึ
และบ่คิดว่าสิเสียหยังไปก็ยอมเสียเพื่อได้สิ่งที่ต้องการมา
อืม โอ
เลยเฮ็ด้ให้เรื่องมัน
อือฮึ
วุ่นวาย
อือฮึ
เลยเฮ็ดให้ Wonder Woman เราต้องได้ออกไปจัดการ เรื่องที่คน โลภมากโลภา
อือฮึ มึงด่ามึงด่าหนังติ
ป๊อปคอร์นก็บ่ซื้อ กูซื้อป๊อปคอร์นมาก็บ่ซื้อย้านกูกิน
อือฮึ อือฮึ หนังเรื่อง Wonder Woman เนาะก็ยังได้ผู้กำกับจากภาคแรกนั่นก็คือ Patty Jenkins ผู้กำกับจากหนังเรื่อง Monster ที่เคยได้รับออสการ์มาก่อนในปี 2003
โปรดักชันผู้ช่วยก็แม่นแซ็ก สไนเดอร์กับสไนเดอร์อีกคนหนึ่งจื่อชื่อบ่ได้แต่จื่อนามสกุลได้สองอ้ายน้องนั่นแหละ
อือฮึ อือฮึ ถ้าจะเว้าถึง ความมักในหนังเรื่องนี้นี่ เว้ากันว่าหนังเรื่องนี้นี่จะเกิดขึ้นในยุค 80
80 84
ยุค 80 นี่ถือว่าเป็นยุคที่มีเป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีใหม่ๆว่าซั่นซะ
อ่า
ถ้าท่านผู้ใดที่ได้ไปเบิ่งแล้วนี่อาจจะแบบหลงใหลในความเป็นยุค 80 สีสันในยุค 80 ว่าซั่นซะแม้กระทั่งการแต่งตัวของคนในยุค 80 นั้นจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากยุคอื่นๆเนาะแล้วก็แม้กระทั่งเพลงเพิงแม่นหยังก็มาจากยุค
อืม
80 ทั้งนั้นเลยเนาะนี่ก็คือแบบว่าเป็น background ถือว่าเป็นจุดเด่นของหนังเรื่องนี้ ถ้าจะว่าถึงตัวละคร ที่อันนะรับบทเป็น Wonder Woman นั่นก็คือกาวกระดอด
อ่า แก้วกระดาษแก้วกระดาษ
กาวกระดอดเนาะถือว่าเป็น
สักอย่างแหละ
นักแสดงหญิงที่ว่าถือว่าลงโตเลยเนาะมารับบทเป็น Wonder Woman ในครั้งนี้ ส่วนตัวแล้วนี่ Wonder Woman ในภาคนี้นี่รู้สึกว่า ตัวละครนางเอกจะมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นจะเข้าใจอย่างหลายขึ้น
อ่า
จะเข้าใจอย่างหลายขึ้นกว่าเก่าจากภาคแรก
ก็ผ่านมา70ปี
แม่นเพราะว่าด้วยแบบปี หลายฟ้าหลายปีที่ผ่านไปแล้วก็แบบผ่านกาลเวลามาจังซี้เนาะความคิดคนเรามันก็ต้องเปลี่ยน
อายุ อายุในหนัง
แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่กลับมาในภาคนี้เนาะนั่นก็คือตัวละครผัวมันเนาะชื่อมันหยังก็กูบ่จื่อ
สตีฟเทเวอร์
สตีฟเทเวอร์
กลับมาด้วยเหตุการณ์บางอย่าง
อือฮึ
เลยเฮ็ดให้ คนที่คิดว่า บ่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อก็เฮ็ดให้มีสีสันในชีวิตเพิ่มขึ้น
อือฮึ
หน่อยหนึ่ง
อือฮึ
ตัวฮ้ายมีสองตัว
มีสองตัว
มีแม็กเวลลอดกับชีต้าหรือว่าชื่อตอนที่เป็นคนเป็นบาบาร่า
อืม บาบาร่าบาบาร่าเฮ้
บาบาร่านิวยอร์ก
บาบาร่านี่ แล้วก็ตัวละครที่มารับเป็นบทตัวร้ายเนาะชื่อหยังบ่ฮู้เนาะ เป็นนักแสดงที่มาจากหนังเรื่องบ่แม่นหนังเนาะซีรีส์เรื่อง Narcos
นาคอส
ที่ได้ลงในสตรีมมิ่ง Netflix เนาะ
อืม
แล้วก็อีกนักแสดงคนหนึ่งเนาะที่มารับเป็นชีต้าเสือชีต้านั่นก็คือ นะแม่นอย่างนี้แหละเนาะ แล้วก็ ถ้าจะเว้าถึงตัวละครตัวร้ายทั้งสองตัวนี้นี่ ตัวละครชีต้าก่อนเนาะตัวละครเสือชีต้านี่เฮ็ดให้เรา ล้ำลึกถึงหนังเรื่องหนึ่งที่เป็นตำนานนั่นก็คือ Batman Return ทุก
อือฮึ
คนอาจจะคิดว่าเฮ้ย Batman Return เป็นตัวใดตัวละคร Catwoman มึงจื่อบ่ที่ว่าแรกๆมันจะเบิ่งแบบเซ่อๆซ่าๆนิดนึง
คล้ายๆภูมิหลังตัวละครความเป็นมาสาเหตุ
แม่นถูกต้องอือฮึ แล้วก็ถ้าจะเว้าเนื้อเรื่องโดยรวมของหนังนี่หนังนี่จะมีเวลายาวเนาะนั่นก็คือ2ชั่วโมงกับ45นาทีถือว่าเป็นเวลาที่ยาวเยอะล่ะ
ยาว
แล้วก็อีกอย่างเบื้องต้นของหนังนี่จะแบบว่าเว้า detail ของตัวละคร
อือฮึ
ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวละคร
ปูเนื้อเรื่องให้
ปูเนื้อเรื่อง
เฮาอินกับเนื้อเรื่อง
แม่นถูกต้อง ถ้าจะเว้าถึงฉากแอคชั่นนี่ก็จะ ถามว่าเต็มที่บ่กับก็ธรรมดาเนาะแค่มาแบบว่าวีบวับซื่อๆแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเคโดยเฉพาะแบบว่าฉากที่ Wonder Woman ใส่ชุดเกราะสีทองมาจ้ากูรู้ว่าเซนไซย่าอ๋อเซนไซย่าเนาะแล้วก็สู้กับเสือชีต้าอย่างเมามันเลยเนาะ บางฉากเนาะมายิบมาย่อยแต่ว่าการมาของ Wonder Woman แต่ละครั้งถือว่าบ่เป็นธรรมดาเลย
มาตลอดแต่มาเท่าหน่อย
มัน จะมีซีนหนึ่งที่แบบดึงเผารถมันมีในตัวอย่าง
อ่า
ดึงเผารถก่อนจ้า ลงมาสโลว์บดิโลมานะ
แต่มึงรู้บ่อยู่ใน trailer อะ
อืม
มันบ่ได้ดึงเพลารถ
ไม่เผารถ
มันแค่ตัดภาพมาแล้วก็รถปีดเลยเออ
ว่ะ เออเนาะกูสปอยอีกแล้ว ถ้าผู้ใดที่ว่ายังบ่ได้เบิ่งภาคแรกแล้วเบิ่งภาคสองนี่กะ มึงคิดว่าจะเข้าใจบ่
นิดนึงยังเข้าใจแต่ก็ยังมีจุดที่เฮ้ยเปลี่ยนมันเคยเกิดแบบนั้นขึ้นมาหรือว่า
อืม อืม
เหตุการณ์อย่างที่สมมุติว่าไปเบิ่งภาคสองแล้วยังบ่เข้าใจหรือว่าอาจจะยังบ่อินนัก
อืม อืม
ถ้าอีหลีก็ไปเก็บภาคหนึ่งมาก่อนก็ได้
อืม
จิเก็บตก
แล้วก็หนังเรื่องนี้โดยรวมนี่ถือว่ามีแฝงปรัชญาเล็กๆน้อยๆเลย
อ่า
แฝงปรัชญาที่ว่านะ จงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเป็น
แม่น
แม่น
แล้วก็ หนัง Wonder Woman เรื่องภาคสองนี่มันจะให้ความรู้สึกว่าตัวละครส่วนหลายที่ อาจจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือว่า
อือฮึ
villain
อืม
มันจะเฮ็ดให้เรารู้สึกว่ามันยังมีความเป็นมนุษย์
อือฮึ
ยังบ่คิดถึงขั้นคือทานอสบ่ล้างครึ่งโลก
อือฮึ อือฮึ
ยังบ่ขนาดนั้นมันยังแบบ ยังมีความย้านตายมีความคิดคือคนอยู่
อือฮึ อือฮึยังมีมนุษยธรรมอยู่เนาะ
มัน มนุษยธรรม คอมโลก7
คอมโลก
บาท1ใน7 บาท
อือฮึแล้วก็ โดยรวมแล้วนี่หนังเรื่องนี้ก็ถือว่าโอเคได้โอเคโอเคใช้ได้เลยสำหรับไผที่ว่าเป็นคอ DC หรือว่า Wonder Woman ถือว่าห้ามพลาดเลยถือว่าโอเคตอบโจทย์คอ DC เลยเนาะถือว่าเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่หญิง ฮีโร่หญิงเนาะ
ยิง
ที่ว่าแกร่งอีกเรื่องหนึ่งเนาะ ถือว่าเป็นหนังเรื่องดีเรื่องที่ว่าส่งท้ายปี
ส่งท้ายปีได้
2020สรุปแล้วให้คะแนน Wonder Woman ข้าพเจ้าให้ไป 7.5
คือกัน
คือกันเนาะอุ้ยให้คะแนนคือกันเฮ้ยครั้งแรก
อุ้ยบ่ฮู้มาก่อนเลย้
อุ้ย โอ เฮ้ยคือกันบอกแสดงว่ามึงใจตรงกู
กูเมื่อยดิ
7.5 7.5 เนาะสำหรับหนังเรื่องนี้ โดยรวมเนาะถือว่าหนังเรื่องนี้กะโอเคดีเลยแหละถ้าว่าจัด top 10 หนัง DC หนังเรื่องนี้กะติดอยู่ใน top 10 เลย
ท็อป10
แต่ปิดท้ายนี่เนาะก็ขอขอบใจผู้สนับสนุนเฮาเนาะ Major Cineplex เนาะที่ว่าให้เฮาได้ไปเบิ่งหนังเรื่อง Wonder Woman ในมื้อนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างน้ำเพิ่นนี่แซ่บหลายเนาะน้ำ จอกไผ
ขายเก่งบ่ฮู้กัน น้ำหยังล่ะโค้กหรือสไป
สไป
สไปของปลอม
<laughs> และอีกอย่างเนาะก็ขอปิดท้ายคลิปนี้เนาะแต่จะไหนก็สร้างไผที่เป็นติง DC ถือว่าหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์บ่เลวร้ายถือว่าโอเคเลยแหละแม่นอยากให้ไปเบิ่ง
อยากให้ไปเบิ่งอยากให้ไปเบิ่งอยากให้ไปลองถึงคนที่จะบ่แม่นแฟน
แม่น
DC เป็น Marvel หรือว่าบ่เคยมักซูเปอร์ฮีโร่ลองเปิดใจเบิ่ง
โอเคเจ้าขอขอบใจเนาะติดตามเบิ่งบา Slate Film Review เฮาจะนำหนังหยังมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังเนาะ
เลย
จะได้ข้าพเจ้าบุ๊ก Slate Film ลากา
คิม Slate Film
ขอตัวลาไปก่อน
ไป
สบายดี